นะคะ ตัวนี้ร่วม2 เดือนแล้วนะคะ นี่ค่ะ มะกรูดนะคะ ที่หน่องเพาะเมล็ดนะคะ ระดับเนี้ยโตระดับเนี้ยสมควรแยกต้นได้แล้วรากแข็งแรงแล้ว เพราะว่ามี
สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะหน่องก็จะพาเพื่อนๆมา ปลูกนะคะมะกรูดจากเมล็ดนะคะ ตัวนี้จะเป็นเมล็ดที่หน่องแช่น้ำไปแล้วนะหน่องจะใส่ในถาดพลาสติกแบบนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะปิดฝา คือเราจะสามารถที่จะเหมือนกับชำกับตัวที่เป็น ฟองน้ำก็ได้นะคะ หรือ กระดาษทิชชู่ก็ได้ แต่ว่า วันนี้หน่องจะ ใช้ วิธีที่เราจะลงไปในดินเลยนะคะ ก็คือเราจะปิด เพื่อนๆที่ใน Facebook เขาบอกว่าเป็นวิธีควบแน่น ทำตามเขานั่นแหละ <laughs> รอบแรกหน่อง ได้ลองชำไปในกระดาษทิชชู่แล้วนะคะ แล้วก็ปลูกลงไปแล้ว ในกระถางก็ขึ้นมาเป็นต้นอ่อนนะคะ ก็ยังมีแค่2ใบ เนาะ2ใบคู่หน่องก็ยังไม่ได้เอาลงกระถางใหญ่นี่นะคะ ประมาณนี้ค่ะ ทีนี้ตัวเม็ดมะกรูดนะคะ ที่หน่องแช่น้ำเพื่อให้เขานิ่มใช่ไหมคะ ทีนี้เราจะแกะ หน่องจะแกะก็คือแกะเปลือกเขานะคะ เพื่อที่จะช่วยให้เขาโตไวขึ้น ก็คือ เขาก็จะออกรากแล้วก็ ก็คือจะออกมาเป็นต้นอ่อนได้ไวขึ้นนะคะ หน่องก็จะ ใส่เข้าไป เดี๋ยวเราทิ้งเปลือกนะคะ ก็จะ แกะ หน่องจะเทียบให้เพื่อนๆดูก็แล้วกันว่าอันที่แกะเปลือกนะ กับไม่แกะเนาะเดี๋ยวกระป๋องที่ ไม่แกะก็คือด้านนี้ที่แกะก็จะใส่ไว้ด้านนี้นะคะ ให้ดูว่า เวลาที่เขาขึ้นน่ะ มันจะแตกต่างกันนะคะ มันจะมี ความช้าเร็วที่ไม่เหมือนกันนะ แกะง่ายนะคะ พอเราแช่น้ำแล้วมันก็จะสะดวกมาก ก่อนที่จะแช่น้ำอ่ะมันจะแข็งนะคะ มันก็จะแบบว่า คือจริงๆเราไม่แกะก็ได้ แต่ถ้าเรารีบหน่องเร่งหน่องอยากให้เขาโตไว ในระยะอันใกล้นะ เม็ดมะกรูดอันนี้นะคะหน่องก็ได้มาน่าจะเป็นปีแล้วแหละได้มาจาก ปีกว่าแล้วแหละเราตากเอาไว้แล้วก็ปลูกไปแล้วรุ่นหนึ่งตอนแรกก็คือขึ้นมาแล้วแหละ ก็แต่ก็จะมีการโตที่ช้าหน่องก็เลยเดี๋ยวลองเพาะ ลงอีกดีกว่า ก็เลยมาทำวิดีโอให้เพื่อนๆดูเดี๋ยวเรามาตามดูนะคะว่า หลังจากที่เรา ลงไว้จะใช้เวลาทั้งหมดกี่วันที่เขาจะงอกนะคะ นี่หน่องก็แกะไปประมาณหนึ่งนะคะก็เดี๋ยวเรามาใส่ตัวที่เขาไม่ต้องแกะเปลือกนะคะ ตัวที่แกะเปลือกเนี่ยมันก็ จะต้องมีเมล็ดที่สมบูรณ์นะคะและไม่สมบูรณ์อันที่ไม่สมบูรณ์เนี่ยเขาจะไม่ขึ้นแน่นอนนะคะ ตัวนี้หน่องจะ ใส่เข้าไปเลย ที่ไม่แกะเปลือกเนี่ยอาจจะเยอะหน่อย <laughs> ขี้เกียจแกะ <laughs> แต่มันจะขึ้นไวนะคะคือหน่องก็ไม่เร่งอะไรมากใช่ไหมเราก็จะเทียบให้เพื่อนๆดูนะก็จะได้ดูว่าเนี่ยอันที่แกะกับไม่แกะระยะเวลาเขาจะต่างกันยังไงนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราโรยให้หมดเลยนะคะ อันสุดท้ายละเม็ดสุดท้าย เสร็จแล้ว หน่องก็จะโรยตัวที่เป็นดินนะคะโรยเข้าไปนิดหน่อยไม่เยอะ คือไม่หนามากนะคะ ประมาณนี้ อ่ะ ตัวนี้ก็อีกกล่องหนึ่ง ไม่ต้องหนามาก ทีนี้เราก็จะมีพื้นที่ จากตัวดินจนถึงขอบของ ตัวกล่องนะคะ ประมาณนี้แหละเราก็จะรดน้ำนะคะแล้วเดี๋ยวปิดฝาเลย หน่องก็จะใส่น้ำให้เขาฉ่ำๆนะคะ ก็ เราจะไม่เปิดฝานะเราก็จะปิดเอาไว้เลยนะคะ รู้สึกว่ามีตรงนี้โผล่ขึ้นมาหน่อยนึงอ่ะปิดเข้าไป เรียบร้อย ก็คือชุ่มๆนะคะ จะทิ้งเวลาไว้หน่องคิดว่าไม่น่าจะเกิน สัปดาห์นะคะเราจะต้องเห็นแล้วแหละ เดี๋ยวเรามาอัปเดตกันค่ะ นี่ค่ะ นี่นะคะเรียบร้อยแล้วปิดฝา เดี๋ยวน้องจะเก็บหน่องก็จะเก็บไว้ในบ้านนะคะก็จะแปะเอาไว้ว่าตัวแกะเปลือกแล้วก็ไม่แกะเปลือกนะคะ นี่นะคะเราก็ติดเอาไว้นะคะจะได้ทราบว่าอันไหนเป็นอันไหนนะคะหน่องก็เขียนเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะคะเก็บไว้แล้วเดี๋ยวมาอัปเดตกันนะคะตอนที่เขาขึ้นเป็นต้นอ่อนนะคะเราก็จะเห็นในด้านนี้ทั้งหมดนะคะเดี๋ยวมาอัปเดตกันค่ะ
1 สัปดาห์ผ่านไปนะคะหน่องก็จะเปิดฝากล่องนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็จะแยกไว้เหมือนเดิมในแต่ละกล่องเนี่ยหน่องจะเขียนว่า อันนี้แบบที่เราแกะเปลือกข้างนอกนะคะของเมล็ดมะกรูดนะคะ เราก็ไว้ด้านนี้นะคะหน่องจะวางไว้ตรงหน้าต่างที่มีแสงแดดนะคะเราจะ ให้ ตัวนี้เดี๋ยวให้ดูก่อนตัวนี้ก็จะเขียนไว้ว่าเราไม่ได้แกะเมล็ดตัวเปลือกเขาอะนะคะ มันจะโตช้ากว่าหน่องจะไว้ตรงหน้าต่างนะคะที่รับแสงแล้วก็ เราจะแค่สเปรย์น้ำนะคะ ทำแค่วันเว้นวันนะคะนี่นะคะอย่างวันแรกนะคะ7วันแรกที่เราปิดไว้ในกล่อง ลักษณะตัวนี้จะคล้ายๆกับ วิธีการที่เขาใส่ใน เขาเรียกอะไรฟองน้ำนะคะหรือไม่ก็กระดาษทิชชู่ที่เอาเมล็ดเนี่ยไปปิดเขาเรียกว่าปิดอบเอาไว้นะคะแล้วก็ถึงจะมาวางแต่หน่องเนี่ยจะวางเรียงไว้ในตัวดินแล้วเรียบร้อยนะคะ ไม่เกิน10 ถึง 14 วันนะคะเดี๋ยวเรามาดูเดี๋ยวน้องจะอัปเดตคือ ตัวนี้นะคะหน่องก็แค่สเปรย์น้ำเอาไว้เดี๋ยวเราทำแค่วันเว้นวันเราก็จะมารอดูการเจริญเติบโตของ มะกรูดนะคะ เดี๋ยวเรามาอัปเดตรอบต่อไปนะคะ
ตัวนี้นะคะกระถางที่เราไม่ได้แกะ เปลือกของเมล็ดมะกรูดออกนะคะ หน่องก็
สังเกตไหมคะที่บอกว่า สารอาหารจะมีน้อยเพราะว่าดินจะค่อนข้างต่ำไม่เยอะนะ
เดี๋ยวเราจะใส่เขาเข้าไป ในกระถางนี้นะคะ กระถางแรกนะ หน่องต้องหาช้อนตัก <laughs> เดี๋ยวเจ้าเมล็ดจะเสียหายอ่ะ เนี่ยค่ะรากเขาเริ่มมาแบบนี้แล้วนะคะถ้าเราไม่รีบ ย้ายนะก็อาจจะ แกนนะคะน่าจะแกนน่ะไม่โตนะคะ เบาๆมือนะ <laughs> เดี๋ยวจะเสียหาย ไม่แกะเปลือกเนี่ยเขาก็คือ เขาเรียกว่า เมล็ดที่มันแบบว่าสมบูรณ์จริงๆอ่ะมันถึงเกิดนี่นะคะเนี่ยบางเมล็ดก็เริ่มออกมาละ เริ่มทะลุหน่องไม่รู้ว่าจะเพื่อนๆจะเห็นไหม ก็คือว่าเขาเริ่มแตกขึ้นมา ก็เริ่ม มีจุดรากนะเดี๋ยวน้องก็เอาใส่เข้าไว้เรียกว่าไม่นานเดี๋ยวเขาก็จะขึ้นนะคะ ส่วนเจ้าต้นสุดท้ายที่เห็นเขียวๆนะคะใบเขายังเล็กๆแกนๆเนี่ย ต้องรีบเพราะว่าถ้าไม่รีบย้ายเนี่ย ก็จะแกนนะคะ อาจจะไม่โต โอเคใส่ไปละทีนี้ส่วนที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นตัวที่เป็นเมล็ดที่เขาอยู่ในนี้นะคะมา3 สัปดาห์นะคะเริ่มมี จุด ที่จะ งอกแล้วนะคะ หน่องก็จะเทใส่เข้าไปในนี้นะคะ โอ้ว้าว โอ้เจออีกหนึ่งต้นนะคะ โอ้เพื่อนๆเห็นไหมคะหนึ่งต้น สีเขียวเขียวนะคะเขายาวมาแล้วรากยาวมากเลยรากออกมาเยอะ หน่องก็ทยอยใส่เข้าไปในนี้ โอ้ว้าว <laughs> มีบางต้นมีต้นนี้อีกนะคะมาอีกต้นหนึ่ง โอ้เห็นอยู่5ต้นแสดงว่า เมล็ดเขาค่อนข้างดีเลย โอ้มีอีกหลายเมล็ดที่เขายังอยู่ข้างใต้นะคะ เห็นไหมคะเพื่อนๆมันก็ไม่ถึงกับยากนะกับการเพาะมะกรูดด้วยเมล็ดนะคะอ่ะเดี๋ยวน้องเอาเขาใส่เข้าไป คือถ้าเราอยู่ในนี้ต่อไปเนี่ยมันจะ ไม่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่สมบูรณ์นะคะมันจะแกนมันไม่ได้อาหารนะคะ ว้าวได้ตั้ง5ต้นเห็นแล้ว5ต้นที่แน่ๆส่วนต้นอื่นๆที่เขากำลังจะงอกนะคะเราก็จับเขาใส่เข้าไป ทีนี้ เราก็จะทิ้งเขาไว้นะคะที่หลังบ้าน ก็เป็นอากาศแบบ ฤดูเพาะปลูกนะคะก็มะกรูดเราก็จะขึ้นนะคะ แน่นอน อ่ะ รออัปเดตรอบสุดท้ายนะคะหน่องจะไว้แบบนี้นะคะประมาณสัก 7-10 วันนะคะเดี๋ยวเรามาดูกัน อ่ะเดี๋ยวน้องให้เพื่อนๆดูกระถางที่เขาแกะเมล็ด ซึ่งแกะเปลือกนั่นแหละแกะเปลือกก็จะเป็นตัวช่วยให้เขางอกไว แต่ว่าอาจจะมีเมล็ดที่ ไม่ค่อยสมบูรณ์นะคะเขาก็เลย ช้ากว่าเจ้ากระถางเจ้ากล่องที่เราไม่แกะเห็นไหม น้องติดป้ายไว้ไม่แกะเปลือกนะคะตัวนี้ เดี๋ยวเราจะ ติดเขาไว้แบบนี้นะคะ เดี๋ยวน้องจะเอาเทปมาติดให้แน่นๆมาดูเจ้ากระถางนี้นะคะเตรียมไว้เลยอ่ะ กล่องนี้นะคะที่เราแกะเปลือก ก็จะเห็นว่าจะมีบางต้นนะคะ1ต้น2ต้นตรงนี้นะคะแสงมันไม่ค่อยดีเลยเนาะ เดี๋ยว ตักเลยดีกว่า ต้องตักเบาๆนะคะ กระเทือนไม่ได้นะคะ เนี่ยค่ะเขางอกมาประมาณนี้ เดี๋ยวน้องก็จับเขาใส่เข้าไป ส่วนต้นที่งอกมาอีกต้นหนึ่งก็ค่อนข้างยาว ทีนี้ นี่ค่ะ สวยมากเลยรากเขาอ้วนๆอวบๆถือว่าสมบูรณ์ น้องก็ใส่เข้าไป ทีนี้ตัวที่มีอยู่ในนี้นะคะก็จะมีเมล็ดที่เขา เรียกว่า กำลังโผล่รากเนาะแต่เขาไม่ยาวนะคะ คือเหมือนทะลุออกมา จากตัวเมล็ด น้องก็จะโกยใส่เข้าไปใน กระถางนะคะ เดี๋ยวอีกประมาณ 7-10 วันนะคะเดี๋ยวน้องจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆดู เรารอดูกันว่าเขาจะขึ้น เยอะไหมนะคะ ขึ้น แบบ สมบูรณ์ไหม เนี่ยค่ะเมล็ดที่แบบจะงอกนะคะเขาก็จะแบบเพิ่งจะโผล่ออกมา โอเค เรียบร้อย ทีนี้หน่องก็จะรดน้ำนะคะ รอบนี้เราก็จะรดน้ำนะคะ ทุกวันเลย เพราะว่าตัวกระถางเราก็จะมีรูระบายแล้วนะคะ ซึ่งแตกต่างจากกระป๋องที่หน่องใช้ตั้งแต่แรกนะคะ เรียบร้อย นี่นะคะ ที่เราแกะเปลือก หน่องก็จะ ติดเอาไว้ก่อน เดี๋ยวจะเอาเทปมาติดอีกทีหนึ่งนะคะ โอเค รออัปเดตในรอบต่อไปนะคะ อีกประมาณ 7-10 วัน ถ้า 7 วันเขาเติบโตได้ดีหน่องก็จะมาอัปเดตให้เพื่อนๆดูนะคะ แต่หน่องจะรอถึง 10 วันนะคะ ก็เรียกว่าอย่างน้อยก็ใช้เวลาประมาณ 1 เดือนเราจะเห็นมะกรูดนะคะ ที่สมบูรณ์นะคะ เดี๋ยว <laughs> ไม่ติด <laughs> เดี๋ยวน้องไปเอาเทปมา ปิดเขาให้เรียบร้อย โอเค รอ อีกรอบนะคะ ในรอบ 7-10 วันค่ะ แล้วมาดูกันนะคะว่ามะกรูดของหน่องนะคะ เขาจะขึ้นมาสักกี่ต้นนะคะ มาค่ะ เราก็มาอัปเดตกันนะคะ ตัวที่หน่องทำไว้นะคะ เจ้ามะกรูดนะคะ เพาะจากเมล็ดก็เกือบลืมกันไปเลยหน่องก็มัวแต่ยุ่งกับงานทำขนมนะคะ ที่เราย้ายจากกล่องนะคะ หลังจากที่เราเปิดฝากล่องทิ้งไว้ประมาณสัปดาห์หนึ่งนะคะ ก็ เราก็ย้ายมาลงกระถางนะคะ เพื่อที่จะให้เขาได้ดินที่มันเยอะได้อาหารที่หน่องบอกว่าให้มันได้อาหารที่มัน ลึกขึ้นนะคะ วันนี้นะคะก็ตก เกือบ20 วัน ตอนแรกหน่องกะว่าจะไว้แค่สักประมาณ2 สัปดาห์เนาะ ให้เพื่อนๆดูนะคะ กระถางแรกดูกันก่อน กระถางที่เขา แกะเปลือกนะคะ หน่องก็เขียนเอาไว้ว่าแกะเปลือกนะคะ เห็นไหมแกะเปลือกเจ้า เมล็ดมะกรูดนะคะ ก็จะได้ ต้นที่ขึ้นมาประมาณ 4-5 ต้น มันจะมีต้นที่ เขายังอยู่ในเขาเรียกอะไรอ่ะ เป็นเมล็ดน่ะ มันจะมีเห็นไหม ตัวเนี้ย เดี๋ยวลองให้ดูใกล้ๆ ตัวนี้นะคะยังงอกกันอยู่ ก็คือ ยังไม่ขึ้นนะคะ เจ้าเนี้ยยังไม่ขึ้นมาเป็นใบแบบนี้นะคะ แต่เท่าที่น้องสังเกตดูไอ้เมล็ดที่เราแกะเปลือกอะเหมือนเมล็ดเขาไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ เขาขึ้น ใบก็เล็กๆกันนะ ใบเล็กๆ พอมาดูทางฝั่งนี้นะคะ ฝั่งที่ว่า ไม่ได้แกะเปลือกของเขานะคะ ของเมล็ดออกนะคะ ก็คือเพาะ
ฝังเอาไว้ ในดินนะคะทั้งเปลือกเลย สังเกตว่าจะมีเมล็ดที่ ถ้าจะมีความสมบูรณ์เยอะกว่า นะคะใบก็จะใหญ่กว่าแล้วเขาก็ขึ้นเยอะคือเมล็ด มะกรูดถ้าไม่สมบูรณ์มันก็ไม่ขึ้นนะมันก็คือฝ่อหรือว่าเมล็ดลีบนะคะ ทีนี้ เดี๋ยวขยับมาดูตรงนี้นะคะ น้องเอานี้ให้ดูตัวนี้นะคะตัวนี้ร่วม2 เดือนแล้วนะคะ นี่ค่ะ มะกรูดนะคะที่หน่องเพาะเมล็ดนะคะที่เห็นใบแหลมๆตัวนี้จะเป็นต้นส้มนะคะเขา ระบุว่า เขาเรียกอะไรอะแมนดารินสควอตนะคะหน่องก็ซื้อเจ้าส้มลูกเล็กมาจากตลาดนี่แหละแล้วเราก็เก็บเมล็ดลองมาใส่ดูไว้ที่2เมล็ดนะคะในกระถางนี้เขาก็ขึ้นมา1ต้นนะคะ1เมล็ด ทีนี้ ระดับเนี้ยโตระดับเนี้ยสมควรแยกต้นได้แล้วรากแข็งแรงแล้วเพราะว่ามีใบเท่าไหร่ละ2 4 6 8 10 12ใบแล้วนะคะใบขึ้น12ใบเนี่ยอย่าง2ต้นเนี้ยค่อนข้างโตไวมากเหมือนเมล็ดเขาสมบูรณ์เขาโตโดดเลยทีนี้หน่องก็ดูแล้วว่าเดี๋ยวขนาดเนี้ยย้ายได้แล้วนะคะ ส่วนที่ว่าที่หน่องเพาะเอาไว้เนี่ยเบ็ดเสร็จแล้วก็กินเวลาประมาณเท่าไหร่ล่ะ ชุดแรกที่เราลงไปก็คือแช่เมล็ดข้ามคืนไว้แล้วก็ใส่ไว้ในกล่องแล้วก็ปิดฝา1สัปดาห์แรกแล้วก็เปิดฝาออกมาทิ้งเอาไว้อีก1สัปดาห์เขาก็ งอกมาตามลำดับนะคะหลังจาก1สัปดาห์ที่เราเปิดฝาเราก็มาลงกระถางหน่องก็ทิ้งไว้ รู้สึกจะ20วันเท่าที่หน่องไปนับดู ก็เท่าไหร่เบ็ดเสร็จ34วันนะคะ34วันก็จะเห็นต้นมะกรูดแบบนี้นะคะก็สรุปผลว่ามะกรูดนะคะก็ไม่ได้จำเป็นจะต้องไปแช่เมล็ดเพาะเอาไว้ในกระดาษทิชชู่แบบที่ทั่วๆไปก็ได้ทีนี้วิธีที่หน่องทำก็อาจจะเหมือนล่าช้านะคะแต่มันก็ได้เมล็ดมะกรูดที่เติบโตได้ตามลำดับนะคะก็ถือว่าไม่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ก็ถือว่าประสบความสำเร็จเนาะแต่ก็ยังวางใจไม่ได้นะคะเพราะว่า เจ้าต้นมะกรูดที่เห็นขนาดนี้นะคะต้นแบบนี้นะคะดูกันใกล้ๆก็ถือว่ายังไม่ใหญ่มากเดี๋ยวต้องจะรอเขาอีกสักประมาณ 2-3 สัปดาห์ก็คือให้เขาได้ขนาดเท่านี้นะคะให้เขาได้ขนาดเท่านี้เลย เท่านี้นะคะรากมันจะแข็งแรงแล้วถ้าประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวต้องจะย้ายเพราะเขาขึ้นหนามแล้วนะคะเห็นไหม ขึ้นหนามแล้วนะคะ อันนี้เนี่ย2 เดือนกว่าๆแล้วที่หน่องลงไว้ อย่างต้นส้มเนี่ยไอแมนดารินสควอตเนี่ยที่เป็น ใบแหลมๆเนี่ยเดี๋ยวน้องจะแยกเขาเพราะขนาดนี้เขารวมกันหลายต้นแล้วก็กระถางก็คือ ก็ต้องแย่งอาหารกันก็ต้องรีบเคลียร์นะคะก็เอาเป็นว่าสรุปผลว่าการเพาะมะกรูดจากเมล็ดก็ไม่ได้ยากอะไรเลยนะคะก็เพื่อนๆก็ลองทำกันนะคะ ก็ถ้าใครอยากจะปลูกมะกรูดติดบ้านไว้เพราะมันปลูกได้ตลอดปีเก็บไว้ในบ้านได้แค่ขอให้มีแดดเข้านะคะให้มีแสงแดดแล้วก็เลี้ยงดูบำรุงดีๆก็ใส่กระถางมันก็สามารถที่จะอยู่รอดได้นะคะเดี๋ยวหน่องให้ดูมะกรูดที่เราเพาะไว้ในกระถางที่หน่องซื้อมานะคะมันมีทั้งแบบ ตอนกิ่งแล้วก็เพาะเมล็ดนะคะเดี๋ยวไปดูกันค่ะ นี่นะคะหน่องก็ไว้กระถางประมาณนี้นะคะก็ประมาณฟุตกว่านะคะ เขาก็โตดีนะก็ใบก็ออกเป็นพวงเลยตัวนี้ก็จะเป็นที่ หน่องซื้อมาเฉพาะจากเมล็ดนะคะอายุร่วม3 ปีกว่าละนะคะพวกนี้น่าจะเป็นทาบกิ่งอะซื้อมาก็จะ เราจะสังเกตหนามนะคะหนามจะไม่ยาวแหลมมาก หนามเขาจะแบบว่าสั้นนะคะถ้าเราเพาะจากเมล็ดหนามเขาจะยาวแบบนี้ค่ะเห็นไหม ก็อยู่ได้หน่องก็อยู่แบบ ปกติเลยที่หน่องซื้อมาถ้าเป็นต้นที่ลงกระถางอันนี้ก็คือเหมือนใกล้จะตายหลายรอบแล้วนะคะแต่ก็รอดมาก็คือก็ยังเลี้ยงไว้ในกระถาง ตัวนี้เนี่ย ซื้อมาตั้งแต่ปี 2015 ก็นานนะคะ5 ปีกว่าแล้วนะคะเพราะว่าตอนที่ซื้อมาเขาก็คนขายก็บอกอายุปีกว่าแล้วนะคะ ก็ตกเรียกว่า 6 ปีนิดๆน่ะ ก็เลี้ยงในกระถางได้นะคะทีนี้ก็แนะนำเพื่อนๆว่าลองทดสอบดูนะคะถ้าใครอยากเพาะมะกรูดจากเมล็ดนะคะทำได้เลยขึ้นได้แน่นอนนะคะ ก็ วันนี้ก็ แวะมา เท่านี้นะคะก็เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะดูติดตามกันนะคะว่าหน่องจะมีคลิปสูตรอาหารสูตรขนมหรือว่า <laughs> จะ ปลูกพืชสวนครัวกันนะคะช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงฤดูเพาะปลูกนะคะก็จะประมาณนี้นะคะแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะวันนี้ก็หน่องก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะบ๊ายบายค่ะ